เป็นอะไรหรือเปล่าคะน้องเอื้อม ตั้งแต่ออกมา พี่ยังไม่เห็นน้องเอื้อมยิ้มเลยนะคะ พี่วงทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่เพราะพี่วงหรอกค่ะ คนอื่นต่างหากที่ทำให้เอื้อมหงุดหงิด เอื้อมไม่เข้าใจจริงๆนะคะ เกิดเป็นหงส์แท้ๆ แต่ทำไมต้องไปเกือกกลัวกับพวกห่าน
ใครหงใครห่านพี่งงไปหมดแล้ว
อย่าให้เอื้อมต้องพูดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุรวงศ์
คุณพิมสุดา น้องเอื้อมครับ นี่คุณพิมสุดา บุตรีของคุณไพโรจน์ คุณพิมพ์ครับ นี่น้องเอื้อม
คู่มั่นของคุณสุรวงศ์ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณเอื้อมดาววราดุล
เช่นกันค่ะ คุณพิมสุดา ตอนฉันเรียนอยู่ที่ปีนัง มีโอกาสได้อ่านหนังสือพิมพ์ของคุณพ่อคุณบ่อยๆ ก็เลยรู้จักคุณผ่านคอลัมน์ทางสังคมบ้าง ดีใจที่ได้เจอตัวจริงนะคะ
ขอบคุณนะคะ งั้นฉันไปก่อนนะคะคุณสุรวงศ์ คุณเอื้อมดาว แล้วไว้เจอกันอีกนะคะ
ขำอะไรคะพี่วง
ก็น้องเอื้อมนะสิคะ ไปแขวะคุณพิมพ์เขาอะ
ก็เอื้อมไม่ชอบนี่คะ พี่วงแนะนำตัวยังไม่ทันจบ ก็พูดสวนขึ้นมา แถมยังพูดชื่อนามสกุลเอื้อมอีก ทำเหมือนอวดว่าตัวเองจะรู้มากกว่า เอื้อมก็เลยต้องสวนกลับบ้าง นี่ก็ห่านอีกตัว แค่ไข่ออกมาเป็นทองคำก็เลยยังเชิดหน้าอยู่ได้
พี่เชื่อแล้วล่ะค่ะ ว่าลูกทั้งหมดของคุณอาอิสเรศ น้องเอื้อมเหมือนคุณอามากที่สุด งั้นเดี๋ยวพี่ไปหาเพื่อนแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันที่นี่
ค่ะ
เดี๋ยวมีคนมาเห็นค่ะ
ถ้ากลัวคนเห็น แล้วคุณมาหาผมทำไม ปากไม่ตรงกับใจ
ฉันไม่ได้กลัวคนอื่นเห็นหรอกค่ะ ฉันกลัวคู่หมั้นคุณจะเห็นมากกว่า แล้วก็มาฉีกอกฉันตาย แล้วคุณก็จะปล่อยฉันตายคนเดียว
คุณก็รู้ว่าผมมั่นเพราะคุณแม่ ผมไม่ได้รักน้องเอื้อมเลยสักนิด
ไม่รัก แต่อีกไม่กี่วันก็จะแต่งงานแล้วนะคะ แถมคุณก็ดูเต็มใจซะด้วย
ก็ใครใช้ให้เราเจอกันช้าไปล่ะ ถ้าผมเจอคุณก่อน ผมไม่มีทางมั่นกับน้องเอื้อมเด็ดขาด
ถอนมั่นตอนนี้ยังทันนะคะ
คืนผมทำแบบนั้น จนคุณแม่เล่นงานจนตายเลย เอาน่า อดทนหน่อยนะ ถ้ามีโอกาส ผมจะหย่ากับน้องเอื้อมทันที แล้วมาแต่งงานกับคุณ
ฉันเชื่อคุณก็ได้ค่ะ ถึงฉันจะไม่ใช่ลูกผู้ดีเก่า แต่ฉันก็ไม่ใช่ดอกไม้ที่คุณจะมาเด็ดและเชยชม และทิ้งขว้างนะคะ
ใครทิ้งก็โง่แล้ว คืนนี้เจอกัน
เดี๋ยวค่ะ คืนนี้เจอกันนะคะ อีพวกผู้ดียโสโอหัง น้ำตาเช็ดหัวเขาเนี่ย ยังน้อยไปสำหรับแก
สาแก่ใจฉันเหลือเกินที่ได้เห็นเธอต้องเผชิญ